ปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ในวันที่ 22 กันยายนนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างกับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะครับ ชาววันอังคารครับสำหรับเรื่องงาน โอเค เรื่องงานเนี่ยในช่วงที่วัน 22 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยงานอาจจะมีสตักนะครับก็คืออาจจะมีปัญหาติดขัด นะครับนู่นนี่นั่นสิ่งที่เรา คาดหวังไว้และเราวางแผนไว้นะครับมันอาจจะมีคนเข้ามาเนี่ยทำให้งานเราสะดุดได้ระมัดระวังหน่อยนะครับ เราอาจจะระวังจากสิ่งที่มองไม่เห็นระวังจากคนอื่นระวังดูคนใกล้ตัวดีๆเรื่องงานนะครับอาจจะทำให้งานเรามีปัญหาได้นะสำหรับคนวันจันทร์นะครับเรา เรียกว่าอย่าประมาทแล้วก็อย่าเชื่อใจจนเกินไปนะครับเราอะไรที่บางอย่างเราต้องอาจจะต้องทำเองบางทีงานบางอย่างเราไปฝากคนอื่นฝากคนที่เราไว้ใจครับบางทีเขาอาจจะ ทำให้เรามีปัญหาได้นะสำหรับชาววันจันทร์นะครับเรื่องงาน นะครับ แล้วก็ นิดนึงครับ ต่อให้มันมีคนจะเข้ามาเนี่ยถ้าเรารู้จักระมัดระวังตัวแล้วก็ ไม่ประมาทนะครับมันก็จะผ่านไปได้นะสำหรับเรื่องงานนะครับต่อมาเรื่องเงิน ชาววันจันทร์ครับ เรื่องเงินเนี่ยจริงๆเนี่ย บริหารจัดการให้ดีนะชาววันจันทร์นะบุคลิกของชาววันจันทร์จะเป็นคนใจอ่อนนะด้วยพื้นฐานเราคนวันจันทร์ชาววันจันทร์จะเป็นคนใจอ่อนและจะน้ำตาขี้สงสารนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง manage แล้วก็จัดการเรื่องการใช้เงินให้ดีนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบอาจจะเก็บเป็นแบบรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือเก็บในรูปแบบที่มันไม่ใช่เงินสดทำให้มันถอนยากนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวเรื่องการค่าใช้จ่ายหรืออะไรช่วงนี้รู้สึกว่า ใช้จ่าย ในวันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยชาววันจันทร์เนี่ย เขาเรียกว่ามีความอยากจะใช้เงินมีความอยากจะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะนะครับก็ระมัดระวังหน่อยพยายาม manage เรื่องเงินให้ดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะ อย่าไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเรื่องเงินมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะ เราเก็บมีก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมา ชาววันจันทร์ครับในเรื่องของความรักเรามาดูที่คนโสดก่อน ในกรณีที่คุณเป็นคนโสด คุณนะครับจะมีคนมาให้เลือกอยู่แต่แน่นอนว่าคนที่เลือกเนี่ยไม่ใช่ดีทั้งหมดนะ มีคนมาให้เลือกมีคนเข้ามาก็จริงเนี่ยเลือกดูดีๆนะครับเพราะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ดีและคนที่ไม่ดีนะฉะนั้นคนโสดมีโอกาสเลือกเราอาจจะต้องศึกษาใช้เวลาพูดคุยศึกษาดีๆ ถ้าเราดูคนเดียวดูแล้วรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยครอบคลุมเราอาจจะต้องให้เพื่อนเราเป็นหน่วยสืบสวนนิดนึงนะครับช่วยดูประวัติหน่อยว่าเขาดีจริงไหมเขาจริงใจไหมเขาโสดจริงหรือเปล่าในการพูดคุยในการศึกษานะ ต้องระมัดระวังหน่อยโอเคต่อมา สำหรับ คนที่ มีคู่นะครับมีคู่มีคนคุยอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ครับมันอาจจะ มีเขาเรียกว่าไง มีคนเข้ามา เป็นมือที่3พยายามจะทำให้เราเป็นมือที่3เข้ามาได้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะรู้สึกว่าไอ้คนของเราเนี่ยทั้งแต่ว่าในแง่นึงเนี่ยทั้งแฟนเราแล้วก็ตัวเรานะอาจจะมีคนเข้ามา ก็ลอกก็ติดได้นะครับระมัดระวังหน่อย ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราไปยุ่งกับสิ่งถ้าเราไม่ผิดศีลข้อ3เนี่ยมันก็จะส่งผลให้ความรักของเราเนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ถ้าคุณไปยุ่งอะไรกับสิ่งที่มันไม่ควรที่ผิดศีลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะมันจะส่งผลให้เรามีปัญหาแล้วก็ ไม่ค่อยดีกับชีวิตรักของเรานะครับก็อย่าไปทำนะเรามีคนดีถ้าเรามองว่าคนที่เราคบอยู่ไม่ดี นะครับ ไม่เป็นไรเราก็แค่พูดคุยแล้วเลิกกันแล้วก็หาคนใหม่เนาะเรา อย่าไปคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ดีนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับ ชาววันจันทร์อาจจะเจ็บปวดนิดนึงสำหรับเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องเงินแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้นะแล้วก็ถ้าถูกใจกดหัวใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ